ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะถึงจะไปอเมริกาได้ สวัสดีค่ะ RealWaew สะใภ้อเมริกาอีกแล้วนะคะ หลายๆคนก็สงสัยว่าถ้าอยากเดินทางมาอเมริกาเนี่ย มาเที่ยวนะคะว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ในที่นี้แววจะมานั่งชี้แจงค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาอเมริกาให้ฟังแต่ตัวนี้นะคะแววขอไม่รวมค่าใช้จ่ายในการทำวีซ่าเนาะอันนี้ว่าจะมาชี้แจงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับ มาเดินทางมาท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะว่ามีค่าใช้จ่ายส่วนไหนบ้างแล้วก็เพื่อนๆต้องมีเงินอย่างน้อยเท่าไหร่นะคะเพราะว่าถ้าเราจะรวมค่าวีซ่าเนี่ยแต่ละคนจะมีค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นค่าที่พักค่าเดินทางอะไรต่างๆหรือว่าจะจ้างเอเจนต์ก็จะไม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาพูดแค่ ค่าเดินทางที่ต้องมีก่อนที่จะตัดสินใจเดินทางมาอเมริกาสำหรับคนที่มีวีซ่าแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายก็จะแบ่งออกเป็น1นะคะส่วนแรกเลยก็คือค่าตั๋วเครื่องบินค่าตั๋วเครื่องบินเดินทางมาประเทศสหรัฐอเมริกาจริงๆเนี่ยความ แตกต่างมันจะอยู่ที่ว่าคุณบินไปรัฐไหนคุณใช้สายการบินอะไรและคุณบินช่วงไหนนั่นเอง มันจะขึ้นราคามันจะขึ้นขึ้นลงลงตามโปรโมชั่นของสายการบินนะคะแต่ว่าแววจะเอาตัวอย่างมายกให้ฟังเป็น ค่าเครื่องบินที่โดยรวมนะคะแบบเฉลี่ยนะคะ ค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับก็จะอยู่ที่เริ่มต้นที่ 20,000 ปลายประมาณ 27,000 28,000 จนถึง 40,000 กับ 50,000 อันนี้สำหรับ คลาสeconomic class นะคะสำหรับคลาสทั่วไปสำหรับคนธรรมดาเราจะไม่พูดถึง business กับ first class อยู่แล้วเนาะอันนี้สำหรับบุคคลทั่วไปที่จะเดินทางมายังประเทศอเมริกานะคะขอยึดราคากลางของตั๋วเครื่องบินนะคะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ละกันเนาะเดี๋ยวว่าพาทุกคนไปลองจองเช็คราคากันเลยว่าปัจจุบันราคาเท่าไหร่แล้วนะคะไปกันเลย
นี้เราอยู่กันที่ google.com แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เช็คราคาตั๋วเครื่องบิน โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ Skyscanner เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะรวมทุก เอเจนซี่ทุกเว็บไซต์ให้เราเลยเนาะ เราจะเลือกเป็นไปกลับนะคะจากเมืองไทยไปอเมริกา เราจะไปเป็นวันที่ 10แล้วกันเนาะ แล้วก็ขากลับกับวันที่ 20 นะคะ ก็ 10 วันเนาะ โอเค ฉันประหยัดผู้ใหญ่ค้นหาตั๋ว เห็นไหมคะ เนี่ย มันจะขึ้นมาหมดเลยว่าเราจะไปลงที่ไหน มินนิอาโปลิส ลอสแองเจลิส ก็อยู่ที่ 28,000 นะคะ ออนทรีริโอก็ 32,000 ซานตาอาน่านะคะ นี่ มันจะมีให้หมดเลยว่าจะลงที่ไหน ซานฟราน รับข้อมูล เราจะไปลงชิคาโกสิ ชิคาโก จากกรุงเทพ ตอนนี้ราคาที่เขาจะบอกราคา เดี๋ยวให้โหลดแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ตอนนี้มีราคาที่ดีที่สุด เราใช้เวลาบินแค่ 21 ชั่วโมง คือ 24,000 ถูกที่สุด 21,000 นะคะ บิน 27 ชั่วโมง แล้วเร็วที่สุดคือบิน 21 ชั่วโมง 40,000 เนี่ย เรามีอาน่า เห็นไหมคะ 24,000 นี่เห็นไหม ราคามันก็ดูเที่ยวบินอื่นๆ เนี่ยเห็นไหม United Airlines มันก็ Qatar Airways 24,000 นะคะ อันนี้คือตั๋วไปกลับเนาะ พูดถึงก็ถูกอยู่นะคะ ช่วงนี้เนี่ยเห็นไหม เอเรียตอนนี้แต่บินแล้ว 21,000 นะคะ อันนี้สำหรับ บินมาชิคาโกเนาะ โอเค
ต่อมาจะเป็นค่าที่พักค่ะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีญาติไม่มีเพื่อนนะคะ ต้องจองที่พักเองเนี่ย โรงแรมที่อเมริกาเนี่ย แต่ละรัฐจะ rate ต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกโรงแรม 3 ดาว โมเทล inn หรือว่าจะเป็น บ้านที่เขาปล่อยให้เช่าก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าคุณจะจองผ่าน Airbnb ก็จะถูกหน่อยเนาะ ค่าโรงแรมเนี่ยเราจะให้ rate อยู่ที่เฉลี่ยนะคะ คืนละ 2,000 ถ้าคุณมาคนเดียวเนี่ย คุณก็คิดไปเลยว่า 2,000 อันนี้สำหรับเดินทางคนเดียวนะคะ ว่าจะคิดให้ rate เดินทางคนเดียวจะได้ตีง่ายๆเลย คืนละ 2,000 10 คืนก็ 20,000 แล้วเนาะ บวกค่าเครื่อง 30,000 ค่ะ ต่อมาค่าใช้จ่ายระหว่างที่เราท่องเที่ยวที่อเมริกา ค่าใช้จ่ายโดยรวมที่เรา เก็บประสบการณ์ดูบันทึกมานะคะ จะให้อยู่ที่ประมาณ 70 ดอลก็อยู่ที่วันละ 2,000 ขั้นต่ำนะคะ ค่ากินต่างๆอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าคุณมาเป็นนักท่องเที่ยวแน่นอนว่าคุณไม่ได้มาซื้อของสดหรือว่าอาหารแห้งมาทำกับข้าวอยู่แล้ว คุณก็ต้องออกไปกินข้างนอก ข้างนอกเนี่ยจริงๆ ถ้ากินแบบประหยัดเลยนะคะ มื้อหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 15 ดอลนะคะ ถ้าแบบประหยัดแล้วแต่รัฐบางรัฐก็จะมีแบบประมาณ 10 ดอลอะไรเงี้ย คือตั้งไว้เลยว่ามื้อหนึ่ง 15 ดอลรวมน้ำรวมอะไรอย่างเงี้ยก็ วันหนึ่งก็3มื้อก็45 ดอลลาร์อันนี้เฉพาะค่ากินนะคะไม่ได้ค่ากินอาหารไม่ได้รวมแบบขนมของหวานอะไรอย่างเงี้ย จิปาถะต่างๆก็ให้ไปเลยวันละ 2,000 ค่ะ10 วันก็ 20,000 ในเมื่อเรามาเที่ยวเนาะเราก็ไม่ได้แบบตั้งใจอยากจะพกมาม่าหรือว่าปลากระป๋องหรือว่าเอาข้าวสารมาแล้วมาหุงอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามาเที่ยวเราก็ต้องเต็มที่ถ้าเราแบบมัวมาประหยัดมาแบบจำกัดงบโน่นนี่นั่นมันก็ไม่คุ้มเพราะว่าถ้าเรามาถึงอเมริกาแล้วจริงๆอเมริกาเป็นประเทศที่รวบรวมความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะผู้คน มาจากหลายพื้นที่มารวมมาอยู่ด้วยกันมันก็จะมีวัฒนธรรมมีอาหารแบบ นานาชาติให้เราเลือกกินมากมายเพราะฉะนั้นถ้าเรามาแล้วเนี่ยเราควรที่จะเอาประสบการณ์คือแบบ experience ตรงนี้ให้เต็มที่เนาะไม่ใช่ว่ามานั่งแบบ กินข้าวตามเซเว่นจริงๆข้าวเซเว่นก็ไม่มีไม่ใช่ว่ามานั่งแบบกินมาม่าปลากระป๋องอุ้ยมา
บอกอุ้ยมา
ประหยัดอยู่ค่ะแบบนั้นก็ไม่คุ้มค่าเครื่องบินที่เราบินมาเนาะ ต่อมาก็จะเป็นค่า อันนี้ก็สำคัญค่ะเป็นค่าประกันการเดินทางนั่นเองแน่นอนว่าถ้าเพื่อนๆเดินทางมาต่างประเทศเพื่อนๆต้องซื้อประกันการเดินทางอยู่แล้วอันนี้ก็จะมีแพ็กเกจให้เราเลือกหลายบริษัทประกันภัยมากๆนะคะ แล้วแต่ว่าถ้าคุณเดินทางบ่อยอย่างเงี้ยคุณสามารถซื้อเป็นแบบรายปีได้เลยรายปีก็จะถูกกว่าก็คือ จำกัดแล้วแต่เงื่อนไขว่าเราสามารถเดินทางไปต่างประเทศได้กี่ครั้งไม่จำกัดไม่เกินกี่วันแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้เดินทางบ่อยก็ซื้อแบบ ตามจำนวนวันที่เดินทางนะคะก็ถ้า10วันเวอร์ตีให้อยู่ว่าประมาณ 2,000 ถึง 3,000 แล้วแต่ประกันแล้วแต่ plan ที่เลือกด้วยว่าเราจะเลือก plan A plan B plan C อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2,000 เนาะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เพราะว่าตอนนี้โควิดแน่นอนค่ะว่าถ้าใครที่เดินทางมาประเทศอเมริกาเนี่ยต้องมีผลตรวจ PCR COVID test ที่เป็น negative เป็นลบเท่านั้นและไม่เกิน 72 ชั่วโมงแพ็กเกจก็จะมีหลากหลายให้เลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 2,000 3,000 4,000 ถึง 5,000 เลยอันนี้ว่าจะเฉลี่ยให้เป็นราคากลางอยู่ที่ 3,000 ละกันนะคะ โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายแบบ สำหรับแบบเดินทางมาเลยนะคะไม่รวมค่า ไปเที่ยวค่าเดินทางที่แบบว่าต้องนั่งรถไฟฟ้าหรือว่าต้องเรียก Grab เรียก Uber ไม่รวมค่าเข้าพิพิธภัณฑ์ค่าโน่นนี่นั่นนะคะอันนี้รวมเฉพาะค่าที่แบบค่าใช้จ่ายที่ต้องมีเลยนะคะ ค่าตั๋ว 30,000 ค่าที่พัก 20,000 ค่ากิน 20,000 70,000 ละค่าตรวจโควิด 3,000 ค่าประกัน 2,000 ก็เป็น 75,000 แล้วค่ะ ค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยนะคะก็ประมาณ 75,000 บาท แต่มันก็ไม่ได้แบบเป๊ะ 100% มันก็ขึ้นอยู่กับ ไปที่ไหนไปตอนไหนไลฟ์สไตล์เป็นยังไงทานอะไรไป เที่ยวที่ไหนบ้างนะคะแต่ว่าอย่างน้อยคุณก็ต้องมีเงินอยู่ในบัญชีอย่างน้อยคือ 70,000 แต่ถ้าคุณมี 70,000 แล้วคุณจะมาเลยอย่างเงี้ยแววก็ยังแบบอยากให้คุณอะมีเงินสำรองไว้อีกก้อนนึงอย่างน้อยสัก 2-30,000 เพื่อไว้กรณีฉุกเฉินนะคะ คุณไม่ต้องกลัวเรื่อง เงิน เรื่องการพกเงินสดมาที่อเมริกาเพราะว่าอเมริกาเนี่ยเขาจะมีกฎหมายอยู่ว่าห้ามนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เดินทางมาในประเทศเนี่ยพกเงินสดเกิน 10,000 ดอลต่อคนนั่นเองค่ะแต่ว่าคุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลว่าถ้าเงินไม่พอแล้วแบบไม่มีที่แลกอันนี้ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่คือแทบจะไม่แตะเงินสดเลยเขาจะใช้บัตรเครดิตรูดปื๊ดรูดปื๊ดเลยค่ะ สิ่งที่คุณควรทำมากๆเลยก็คือติดต่อ ธนาคารเจ้าของบัตรนะคะเปิดใช้บัตรต่างประเทศแล้วกันค่ะไม่ต้องกลัวเรื่องเงินสดไม่พอนะคะขอแค่คุณมีเครดิตในบัตรเนี่ยก็อยู่ที่นี่ได้แล้วค่ะแล้วก็ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะถ้าคุณเดินทางมาคนเดียวแล้วไม่รู้จักใครด้วยเนี่ยคุณควรมีการวางแผนการเดินทางไว้ว่าคุณจะไปไหนบ้างในแต่ละวันทำเป็นแบบ itinerary ออกมานะคะอย่างน้อยคือมี plan คร่าวๆเพราะว่าถ้าคุณมาแล้วเนี่ยคุณเสียเงินค่าเครื่องมาแล้วแล้วแบบไม่ได้เที่ยวเที่ยวไม่คุ้มอะไรเงี้ยก็มันก็ไม่คุ้มค่าเครื่องอะนะคะอย่างน้อยคุณก็ต้องมีแผนจะไปจริงหรือจะเปลี่ยนแผนทีหลังก็ไม่เป็นไรเนาะแล้วก็ถ้าเดินทางมาคนเดียวอยากให้ระวังตัวนิดนึงนะคะถ้าคุณไปเที่ยวสถานที่อะไรก็พยายามศึกษาวัฒนธรรมกฎหมายของอเมริกา สำหรับนักท่องเที่ยวไว้นิดนึงด้วยเพราะว่า บางพื้นที่บางอย่างวัฒนธรรมบางอย่างเราก็ทำไม่ได้นะคะเราบางทีเราอยู่ไทยอย่างเงี้ยเราคิดว่าเราทำได้แต่ว่าจริงๆที่อเมริกามันเป็นสิ่งที่แปลกแล้วแบบคนอเมริกันบางคนเขาไม่ยอมรับตรงนั้นเนาะก็ประมาณถ้าไปเที่ยวที่ไหนก็พยายามอ่านกฎข้อบังคับของสถานที่นั้นๆดีๆนะคะเพราะบางที่อาจจะไม่ให้คุณถ่ายภาพหรือว่าบางที่คุณอาจจะไปอัดวิดีโอคือเขาก็ไม่ได้ห้ามแต่ว่าถ้าคุณจะไปถ่ายวิดีโอแล้วติดคนอเมริกันติดคนอื่นเข้าไปเนี่ยบางทีเขาอาจจะ ฟ้องหรืออะไรคุณได้คุณต้องขออนุญาตเขาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยเนาะการถ่ายรูปอะไรก็เช่นกันค่ะหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะยังไงเราก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง RealWaew สะใภ้อเมริกาเกี่ยวกับ ข้อมูลต่างๆในอเมริกาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย